หน่ามันเอาแล้วมันเอาแล้วของช้อมพี่พี่มามันเอาแน่พี่มาเดี๋ยวไปเจอที่บ้านเลยพี่หรือไงก็เดี๋ยวเอาของช้อมพี่พี่มาที่ก็ไปบ้านไงก็ไปบ้านกันก็ได้ก็ไปทำที่นวดยังไหวอยู่กลับมากลับมามันเอาเดี๋ยวกลับมากลับมากลับมาเลย

นี่ไมบหรือไม่ที้ควันเหี่เวมาไย่ดได้แค่หน้าโรงพยาบาลนะเฮ้ยมาดีเฮ้ยของเรามีใครแตกเมื่อไห่ชนะชนะชนะเราเหลือบานเลยสวยลยนะไเฮ้พี่ขอรถระเเผาแม่งหน่อยดิ พี่เาห้าเหี้อพี่อาแล้วพี่เลือดผมเต็มเลยวะเลือดผมยังเต็มเลยอ่ะแบบโอ้คนเหลือิงด้หมครับเอรืเอล้ายนะเว้ยอ จ็องข้าเรื่องโมะอ่ะข้าหัวแน่นก็ะบาดม้เลยอืมเฮ้ยไหนอ่ะตอนกอน่ะ้าชุให้ดำก่อนนะรอชนะอ่ะได้ ความที่ใส่หมดทุกอย่างหมดเลยเข้าไปเยไปขนาบมือพี่เลยทีหลังขเก่งวันนี้หน่อยนะเนี่ยไปขนาบือพี่เลยที่หลังขเก่งวันนี้หน่อยนะเนี่ย ใบขนามือพี่เลยทีหลังเขาเก็บวันนี้หน่อยนะใบขนามือพี่เลยทีหลังขอเก็บวันนี้หน่อยนะใบขนามือพี่เลยทีหลังเขาเก็บวันนี้หน่อยนะ